รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยเมืองเกษตร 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 เมืองไทยเกษตรดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร
สวัสดีครับ วันนี้รายการเมืองไทยเมืองเกษตรนะครับพาท่านผู้ชมมาที่โครงการทับทิมสยาม ศูนย์ห้า อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสระแก้วแห่งนี้ครับซึ่งในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับลงไปในพื้นที่โครงการแห่งนี้ในเรื่องของการปลูกสมุนไพรและใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อใช้อบสมุนไพรที่นี่ครับกระบวนการจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่รัตนากันครับไปกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โครงการทับทิมสยาม ศูนย์ห้า อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับวันนี้ผมก็อยู่กับคุณรัตนานะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่โครงการแห่งนี้เราจะพูดคุยกันนะครับถึงเรื่องการใช้สมุนไพรเนี่ยไป อบในส่วนของพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเพื่อประโยชน์และเพื่อพลังงานที่ยั่งยืนที่นี่แห่งนี้ด้วยนะครับและตอนนี้ก่อนที่เราจะลงไปในพื้นที่นะครับเรามาพูดคุยกับพี่รัตนากันก่อนครับว่าโครงการทับทิมสยาม ศูนย์ห้า แห่งนี้เป็นมาอย่างไรบ้างครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าพูดถึงโครงการทับทิมสยาม ศูนย์ห้า เนี่ยก็เป็นการที่สนับสนุนและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่แห่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
เป็นการสร้างสมุนไพรนะครับส่งออกทั่วเลย
ค่ะ
ตรงนี้นะฮะเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าทับทิมสยาม ศูนย์ห้า แห่งนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ โครงการทับทิมสยาม ศูนย์ห้า เนี่ยค่ะ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ ขององค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะคะ คือ โครงการทับทิมสยามเนี่ยมีทั้งหมดแปดทับทิมสยามซึ่งเป็นศูนย์อพยพเก่าของกัมพูชานะคะ
อืม ครับ
ทีเนี้ยเป็นการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมหลังจากที่กัมพูชากลับไปแล้วนะคะเพราะว่าพื้นที่โครงการทั้งแปดโครงการนะคะเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมนะคะ
อืม
ก็เลยมีการจัดทำเป็นหมู่บ้านโครงการทับทิมสยามศูนย์ห้าขึ้นนะคะแล้วก็ทับทิมสยามศูนย์ห้าเนี่ยค่ะจะเน้นในเรื่องของการปลูกสมุนไพรนะคะในการดูแลรักษาสุขภาพตนเองนะคะแล้วก็เป็นอาชีพเสริมให้กับชาวบ้านในพื้นที่ของโครงการนะคะ
อืม ครับ อืม
ก็จะเป็นการปลูกสมุนไพรแบบเกษตรอินทรีย์นะคะกระบวนการปลูก
ครับ อืม
แล้วก็แปรรูปนะคะก็จะ
อืม
มีกระบวนการที่เราลดการใช้พลังงานนะคะ
อืม
ในในตอนที่เราปลูกนะคะระบบระบบน้ำในแปลงปลูกนะคะที่ที่เราปลูกแบบมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ไอโฟมเนี่ยค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
เราก็ใช้เป็นโซลาร์เซลล์นะคะเป็นระบบสูบน้ำโซลาร์เซลล์นะคะใช้ใช้ในการเพาะปลูก
อืม อืม อืม
นะคะพอเข้ามาสู่กระบวนการแปรรูปเนี่ยค่ะ
ครับ
เครื่องมือในการแปรรูปเนี่ยค่ะก็ใช้เป็นโซลาร์เซลล์นะคะ
อืมครับ
เป็นตัวเครื่องหั่น
อืม
ไฟฟ้านะคะซึ่งซึ่งซึ่งก็ช่วย
ครับ อืม
นะคะในในเรื่องของการลดการใช้พลังงานนะคะแล้วก็กระบวนการทำให้สมุนไพรแห้งเนี่ยค่ะ
อืม ครับ อืม
เราก็ใช้เป็นโรงตากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะเป็นโรงพาราโบลาโดม
อืม ครับแล้วคราวนี้ความ ความแตกต่างระหว่าง อ่า การใช้พลังงานแสงอาทิตย์กับใช้พลังงานไฟฟ้า ตรงนี้มัน มันมีความโดดเด่น หรือว่ายังไงบ้างอะครับ?
ก็เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นพลังงานสะอาดเนาะ
อืม ครับ อืม ครับ
ก็ลดต้นทุนนะคะ
อืม
ลดต้นทุนในการผลิตให้กับวิสาหกิจด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นเป็นกิจกรรมที่ถ้าเราใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็สิ้นเปลือง
อืม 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 อืม
พอสมมากโดยมาก
ครับมากขึ้น อืม
มากอะค่ะแต่ว่าทีนี้พอเราปรับรูปแบบให้ให้มันเข้าสู่ในเรื่องของการช่วยกันอนุรักษ์พลังงานเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
มันก็ทำให้วิสาหกิจชุมชนของเรานะคะลดต้นทุนนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ปลูกนะระบบน้ำปลูกที่ปลูกในแปลงนะคะแล้วก็ระบบน้ำที่เราใช้ในการแปรรูปก็
ครับ อืม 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 ครับ อืม
เป็นระบบสูบน้ำ
อืม
พลังงานแสงอาทิตย์นะคะก็คือใช้โซลาร์เซลล์
ครับ อืม
นะคะก็อาจจะไม่ได้ใช้พลังงานสะอาดทั้งหมดนะคะแต่ว่า
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะเราใช้เราใช้
ใน
ตัวเนี้ยในในในการ
ตัวนี้ อืม
ผลิตนะคะสมุนไพรของเราที่
ครับ อืม ครับ
ส่งให้กับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรและก็โรงพยาบาลวังน้ำเย็นนะคะ
อืม ครับ อืม
ซึ่งมันก็พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่โครงการ
อืม ครับ ก็ ซ ซึ่งถือว่าคนในพื้นที่โครงการทับทิมสยาม ศูนย์ห้า เนี่ย คือก็ได้มีส่วนร่วมกับโครงการที่นี่ด้วยนะครับแล้วอย่างในพื้นที่แห่งเนี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ประชาชนเนี่ยครับเขาได้มีการส่งเสริมและได้ ส อ่า ร่วมกับโครงการทับทิมสยาม ศูนย์ห้า ตรงนี้ยังไงบ้างอะครับ?
ก็จะมีการสมัครเป็นสมาชิกวิสาหกิจชุมชนนะคะ
อืม อืม
ก็จะมีตั้งแต่ปลูกสมุนไพรนะคะแล้วนำมาจำหน่ายในวิสาหกิจชุมชน
อืม อืม
เดี๋ยวก็จะได้เดี๋ยวจะพาไปเห็นนะคะว่า
อืม ครับ อืม
ผลผลิตหรือวัตถุดิบสมุนไพรที่เราส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกในพื้นที่โครงการนะคะ
อืม อืม อืม
หน้าตาเป็นยังไงนะคะแล้วก็เกิดเป็นการจ้างงานเกิดขึ้นในชุมชนนะคะเพราะว่ากระบวนการการแปรรูปสมุนไพรในพื้นที่โครงการเนี่ยค่ะหรือใน
อะฮะ ครับ ครับอืม อืม ครับ อืม
กิจกรรมของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยค่ะ
อืม
ก็ต้องใช้แรงงานนะคะ
อืม
ก็ที่นี่ก็จะเป็นเหมือนโรงงานเล็กๆนะคะ
อืม
ให้คนในชุมชนได้มีงานทำนะคะ
ครับ อา
จากต่อยอดเป็นจากวัตถุดิบที่ปลูกเป็นของสดมาเป็นวัตถุดิบแห้งเพื่อที่จะส่งให้กับโรงพยาบาลไปผลิตยา
อืม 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 อืม
เราก็มีบางส่วน
อืม
นะคะ แล้วก็มีทีมน้องๆรุ่นใหม่นะคะที่มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนเองด้วยนะคะซึ่ง
อืม ครับ ครับ
ก็ สามารถเป็นศูนย์ถ่ายทอดความรู้เรื่องการทำผลิตภัณฑ์
อืม
แล้วก็ทำเป็นเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนเองค่ะ ก็สร้างรายได้ให้กับ
ชุมชนด้วย
ชุมชนค่ะ
อะ เอาละครับท่านผู้ชม หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของโครงการทับทิมสยาม ศูนย์ห้า แห่งนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมกับพี่รัตนาเนี่ยจะพาทุกท่านลงไปในพื้นที่นะครับ ไปดูในเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับ แล้วก็นำไป เอ่อ เขาเรียกว่าโรงตากของพลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ
จะเป็นอย่างไรนะครับ ลงพื้นที่ไปกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ เรามาจุดตรงนี้กันบ้างนะครับ กับพี่รัตนานะครับถ้าพูดถึงจุดนี้คือจุดอะไรแล้วก็ขั้นตอนกระบวนการตรงนี้กว่าจะไปถึงโรงตากพลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารแปรรูปนะคะวัตถุดิบสมุนไพรของวิสาหกิจชุมชนนะคะก็จะเป็นจุดรับซื้อที่สมาชิกนะคะ
อืม ครับ อืม
เอาวัตถุดิบมาส่งนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้ก็จะเห็นเป็นพระไรโจร
อืม
เป็นเพชรสังฆาตค่ะ
อืม
ก็จะนำมาสู่กระบวนการคัด
อืม
สิ่งเจือปนนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาด
ครับ
นะคะ ซึ่ง การล้างของเราเนี่ยค่ะ
อืม
ก็จะเป็นใช้น้ำใต้ดินนะคะ
อืม
เป็นน้ำเป็นน้ำบาดาลนะคะ
อืม
แต่ว่า การใช้ปั๊มน้ำที่สูบขึ้นมาเนี่ยค่ะ
อืม
ก็จะเป็นระบบสูบน้ำโซลาร์เซลล์นะคะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินพูดคุยไปเรื่อยๆดีกว่าครับพี่รัตนานะฮะว่าในพื้นที่ตรงนี้พอเราได้ผลผลิตจากชุมชนของโครงการทับทิมสยาม
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ห้า แห่งนี้กระบวนการต่างๆเป็นอย่างไรกันบ้าง
ค่ะ ก็พอล้างเสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็จะเอาไปหั่นนะคะ
อืม อืม
ก็คือ
ครับ
ให้มันเป็นชิ้นเล็กนะคะคือ
อืม
คือ ให้เขาเป็นชิ้นเล็กลงนะคะ
อืม
แล้วก็ถึงจะเอาเข้าโรงตากนะคะ
อืม
ซึ่ง กระบวนการหั่นของเรานะคะ เราก็จะมี
ครับ
เครื่องหั่นนะคะซึ่งจริงๆ
อืม
ถ้า ถ้าเป็นทั่วไปนะคะ เราก็จะใช้ไฟฟ้านะคะ
อืม อืม
แต่ว่าตัวนี้ของเราก็คือใช้เป็นโซลาร์เซลล์
อืม อืม อืม
นะคะ ก็ช่วยให้ชุมชนนะคะ ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของพลังงานได้
อืม อืมครับผมนะฮะ
นะคะ ตรงนี้ค่ะเดี๋ยว
ซึ่งตรงนี้พอเรามาถึงกระบวนการเราก็จะมีขั้นตอนในการที่ เขาเรียกว่านำผลสุกหรือว่าผลผลิตที่ยังไม่ได้แปรรูปเนี่ยมาทำขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการ
ค่ะ หั่น
หั่น อา
ค่ะ
สำหรับเครื่องหั่นตรงเนี้ยครับ คือเราใช้ในรูปแบบของพลังงานอย่างไรบ้างอะครับ?
อ่าอันนี้จะเป็นไฟฟ้ามันเป็นไฟฟ้าที่ใช้มาจากไฟฟ้าที่เป็นโซลาร์เซลล์ค่ะ
อา อา ๆ อืม อ๋อ
ข้างบนนี้จะมีแผงโซลาร์เซลล์ติดอยู่แล้วก็
ครับ อืม
ใช้ได้กับเครื่องหั่นตัวนี้
อืมนะครับ
นะคะก็ตัวนี้ก็คือเครื่องหั่นตัวนี้ก็คือเราต้องใช้ในการทำงานแปรรูปสมุนไพรทุกวันนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นมูลค่าของไฟฟ้าเนี่ยค่ะเดือนนึงก็ก็หลาย
อืม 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 ก็ก็เยอะพอสมควร
เป็นต้นทุนใช่ค่ะเป็นต้นทุนค่ะทีนี้พอเรามาใช้เป็นพลังงานสะอาดเนี่ยค่ะมันก็ช่วยลดต้นทุนก็จะทำให้กลุ่มเราค่ะมีผลกำไรมากขึ้น
อา เป็นต้นทุนมากด้วยเออ ครับ อืม อืม อืม
ก็สามารถที่ได้รายได้จากตรงนี้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก
อื ม
ได้ดีขึ้นค่ะ
ก็ซึ่งถือว่าเราใช้พลังสะอาดนะครับ พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์พลังแสงอาทิตย์นี่
ใช่ค่ะ
มาใช้กระบวนการในการหั่นนะครับสมุนไพรนะฮะ
หั่น ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายขั้นตอนเนี่ยที่เขาได้ดำเนินการก็คือเป็นโรงอบมีสมุนไพรเป็นโรงอบแบบพลังงานไฟฟ้าเพื่อความยั่งยืนที่นี่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นโรงอบ ใช่ค่ะคือคือจริงๆแล้วที่ที่เรามีเป็นตู้อบไฟฟ้าแต่เราก็จะพยายามใช้ให้น้อยที่สุดก็คือในยามที่ฝนตก
อืม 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 ครับ อืม
หรืออ่าโรงตากเราเต็มแล้ววัตถุดิบเราเยอะหรือใช้กับสมุนไพรที่มูลค่าสูงอย่างเช่นเก๊กฮวยหรืออัญชันที่
อืม ครับ อืม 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 อืม
ต้องการสี
ครับ
นะคะก็จะลด
อืม
อ่าเราเราถึงจะใช้แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นสมุนไพรทั่วไปอย่างฟ้าทะลายโจร
อา ครับ อืม
อ่ามะระขี้นก
อืม
เพชรสังฆาตนี่ค่ะเราก็จะล้างแล้วเราก็จะหั่น
อืม อาอือ
อ่าแล้วก็เอาเข้าสู่โรงตากซึ่งเป็นื
อ ม
พาราโบลาโดมนะคะก็คือเป็นแสงอาทิตย์
ครับ อืมครับผม
นะคะ
แล้วอย่างที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้
ค่ะ
หลังจากที่เรามีกระบวนการผลิตนะครับ สมุนไพรจากแหล่งธรรมชาติมาแล้ว เราก็จะเห็นได้ว่านะครับ พื้นที่ตรงเนี้ยนะฮะ จะเป็นโรงอบสมุนไพรนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ อยากให้พี่รัตนาได้พูดถึงบริเวณตรงนี้หน่อยครับว่าขั้นตอนกระบวนการว่าจะมาเป็นโรงอบแบบนี้ เรามีกระบวนการ
ค่ะ
เอ่อ เริ่มต้นยังไงบ้าง
โรงอบนี้นะคะเราก็จะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นพลังงานหลักๆเลยก็คือได้มาจากพลังงานจังหวัดื
อืม อืม ครับ อ ม
นะคะก็เอามาใช้ในการตากสมุนไพรนะคะเกือบจะทุกชนิดเราก็จะใช้การตากจากโรงตากพาราโบลาโดมนี้นะคะก็คือแสงแดดเข้าไปนะคะทำให้โรงมันร้อนนะคะแล้วก็มันจะทำให้สมุนไพรเราแห้ง
อืม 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 อืม
นะคะซึ่งก็ถ้าเปรียบเทียบกับการใช้ไฟฟ้านะคะมูลค่าในการผลิตต้องสูงแน่นอนนะคะก็อาจจะแบบไม่ได้คุ้มทุน
อืม อืม ครับ
นะคะแต่อย่างเงี้ยก็คือเราใช้แบบเนี้ยคือมันใช้ตากได้ทุกชนิดของสมุนไพรเลย
อืม อืม ครับ
ระยะเวลาก็อาจจะห่างกันตามแต่ชนิดของสมุนไพร
อืม ครับ แล้วสิ่งที่พี่ทำมาแบบนี้
ค่ะ
เราใช้ระยะที่แบบยาวนานมาแล้ว คือประโยชน์และสิ่งที่ได้จากตรงนี้มัน มันดียังไงบ้าง
ก็ดีก็คือว่ามันมันสามารถทำให้เราผลิตสมุนไพรได้เยอะขึ้นเราสามารถรองรับ
อืม ครับ
คือวิสาหกิจชุมชนนะคะสามารถรองรับ
อืม อืม
ออเดอร์
อืม
นะคะจากโรงพยาบาลวังน้ำเย็นโรงพยาบาลเจ้าพระยาภูเบศรที่เขาซื้อวัตถุดิบไปผลิตยานะคะปีหนึ่งก็ของหลายล้านบาทนะคะห้า
อืม อืม โอ้
ห้าล้านบาทขึ้น
อืม
นะคะคือขึ้นอยู่กับว่าวิสาหกิจจะผลิตได้มากน้อยแค่ไหนนะคะก็
อืม
มูลค่าการจำหน่ายเนี่ยค่ะถือถือว่าถือว่าเป็นรายได้ที่ดีพอสมควรในสำหรับอาชีพของการทำสมุนไพรซึ่งเป็นอาชีพเสริมให้กับครอบครัวที่เป็นครอบครัวขยาย
อืม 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 อืม
ไม่ได้มีที่ดินทำกินเยอะแล้วก็ไม่ได้ไปทำงานในเมืองหรืออะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเหมือน
อืม อืม
โรงงานเล็กๆเป็นเป็นเหมือนสิ่งที่ทำให้เขามีรายได้นะคะเพื่อไปดูแลครอบครัวแล้วก็
อืม อืม ครับผม
งานโครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์นะคะก็คืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะคะแล้วก็กระบวนการผลิตนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ล้าง
อืม ครับ อืม
น้ำที่ใช้นะคะเครื่องหั่นนะคะแล้วก็การทำให้แห้งนะคะก็จะเป็นลักษณะของโรงตากที่แบบ
อืม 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 โรงตากที่
ลดการใช้พลังงานค่ะก็เป็นการอนุรักษ์พลังงานซึ่ง
ลด อา ครับ
ก็ตอบโจทย์ตัวโครงการของพระองค์ท่านอยู่แล้วนะคะในตัวประธานสถาบัน
อืม ครับ
วิจัยจุฬาภรณ์นะคะ
หลังจากที่ได้ฟังพี่รัตนาพูดขนาดนี้แล้วนะครับ ผมอยากจะเข้าไปภายในโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ อบสมุนไพรตรงนี้หน่อย
ได้ค่ะ
ว่าข้างในเขาเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปโรงอบโรงที่สามเลยนะอา
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวไปดู
นะครับผม ซึ่งภายในโรงอบแห่งเนี้ยครับ มันมีได้ประโยชน์อย่างไรบ้าง พอเรามาใช้ในด้านพลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้แล้วอะครับเดี๋ยวเราไปข้างในดีกว่านะครับอา
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ อา ครับ โอ้โฮท่านผู้ชม
อ่า
หลังจากที่เข้ามาด้านในแห่งนี้แล้วนะครับซึ่งเป็นโรงอบสมุนไพรที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เพื่อ อ่า อบสมุนไพรต่างๆตรงเนี้ยที่ได้ประโยชน์อย่างมากเลย
ก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่มีโรงตากเนี่ยค่ะกระบวนการการผลิตสมุนไพรพวกนี้ค่ะมันจะใช้เวลาเยอะขึ้น
อืม ครับ อืม
นะคะแล้วก็อาจจะแบบหน้าฝนเนี่ยค่ะอาจจะถูกฝนถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ลมก็อาจจะ
อืม
นำพาสิ่งปนเปื้อนเข้ามาสู่สมุนไพรได้แต่แต่ถ้าเราใช้เป็นโรงแบบนี้ค่ะมันก็จะมีเป็นประตูใช่ไหมคะ
อืม ครับ อืม
มันก็จะมีชิดเรื่องความสะอาดเรื่องแมลงสัตว์หรือ
อืม อืม
สิ่งเจือปนนะคะมันก็จะไม่มีมันก็จะทำให้วัตถุดิบที่เราได้นะคะจากกระบวนการการผลิตเนี่ยค่ะไปสู่กระบวนการผลิตยาเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ
อืม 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 แล้วมันดีต่างกันยังไงกับเราใช้พลังงาน อ่า แสงอาทิตย์กับพลังงานไฟฟ้าตรงนี้ครับ สมุนไพรตรงนี้มันดี
ก็คือ อ่าไฟฟ้ามันมีค่าใช้จ่าย
อืม อ๋อ ค่าใช้จ่ายสูงอาครับผม
ใช่ค่ะค่าใช้จ่ายสูงเพราะเราต้องจ่ายค่าไฟ
อืม อืม
นะคะ
นะครับ
ก็ มันก็จะเป็นต้นทุนซึ่งแทนที่เราจะ
อืม อืม
ได้ส่วนที่เป็นต้องไปจ่ายค่าไฟนะคะเอามาเป็นรายได้ให้กับคนในชุมชนมันก็จะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาได้มากขึ้น
อืม อืมครับ ก็ ซึ่งถือว่านะครับคนในชุมชนแห่งนี้ได้มีโอกาสได้มีรายได้
ใช่ค่ะ
จากเขาเรียกว่าโครงการนะครับทับทิมสยาม ศูนย์ห้า นะครับ
ค่ะ
อันเนื่องมาจากพระราชดำริตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งนี้ก็จะมีผลผลิตหลายๆอย่างนะครับที่เป็นสมุนไพร
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่จะนำไปแปรรูปเป็นผลผลิตที่ส่งออกได้อืม
อ่า ใช่ค่ะเราก็จะส่งเป็นวัตถุดิบค่ะ
อืม
บริษัทที่ทำยาหรือตัวโรงงานที่ผลิตยาสมุนไพรก็จะเข้าไปสู่กระบวนการการผลิตยา
อืม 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 ครับ
ซึ่งเราก็จะเป็นต้นทางนะคะตั้งแต่ปลูกแปรรูปนะคะซึ่งให้ผลผลิตของเราออกมามีคุณภาพมีสารสำคัญที่ดีมีกระบวนการทำที่สะอาด
อืม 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 อืม
นะคะก็จะเป็นวัตถุดิบ ในการทำยาที่สำคัญ
ครับ
นะคะไปใช้ในการทำยา
ครับ
รักษาคนต่อไปนะคะก็ถือว่าการอาชีพการปลูกสมุนไพรนะคะนอกจากจะส่งเสริมให้คนมีรายได้แล้วนะคะ
อืม อืม อืม
ก็ยังเป็นอาชีพที่เราคิดว่าเป็นอาชีพที่มีบุญเนาะเราผลิตยาเพื่อไปรักษาคน
อืม ครับใช่ครับ
นะคะเพื่อให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมันครบวงจรนะคะก็เป็น
ที่ดีขึ้น ครับผม
ถือว่าเป็นอาชีพที่คนที่นี่ภูมิใจนะคะว่าเอ้ยฉันได้เป็นคนปลูกสมุนไพรแล้วก็ตั้งใจทำแบบมีคุณภาพเพื่อให้ออกมาในลักษณะที่สมุนไพรที่มีคุณภาพที่ดี
อืม อืม ครับ ครับ
กลับไปสู่ทุกคนที่ใช้ค่ะ
ครับผม เอาละครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกโรงเรือนการอบสมุนไพรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ครับหลังจากขั้นตอนตรงนี้แล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของการแปรรูปสมุนไพรกันนะครับ ว่าเขาแปรรูปออกมาเป็นรูปแบบไหนอย่างไรไปกันต่อเลยครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ มาจุดนี้กันบ้างนะครับ ที่นี่ก็เป็นศูนย์จำหน่ายนะครับ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากโครงการทับทิมสยาม ศูนย์ห้า ตรงนี้เดี๋ยวให้พี่รัตนานะครับ
ค่ะ
ได้แนะนำศูนย์แห่งนี้หน่อยครับ ว่าคนที่สนใจจะมาศูนย์แห่งนี้ มาเจออะไรกันบ้าง
ค่ะ
ครับ
ก็อย่างเมื่อกี้ที่เราพาไปชมมานะคะก็คือตั้งแต่ปลูกแล้วก็แปรรูปเป็นวัตถุดิบนะคะเราก็
ครับ อืม
นำวัตถุดิบบางส่วนนะคะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของ
อืม
วิสาหกิจชุมชนเองนะคะเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่านะคะ
ครับ อืม
เปลี่ยนเป็นแพคเกจจิ้งที่คนสามารถที่แบบใช้ได้ง่ายนะคะอย่างเช่นเก๊กฮวยนะคะ
อืม ครับ
ทำเป็นชาเก๊กฮวยทำเป็นชาดาวเรืองนะคะชาอัญชันใบเตยนะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นยาดมยาหม่อง
อืม ครับ อืม อืม
สบู่สมุนไพรนะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากวัตถุดิบสมุนไพรที่เราปลูกในโครงการเพื่อเพิ่มมูลค่า
ครับ อืม ครับอย่างที่ผมเห็นนี่
นะคะ
เนี่ยครับ ก็คือเราแปรรูปมาแล้ว
ใช่ค่ะเป็นของแห้งแห้งที่ออกมาจากโรงตาก
นี่นะครับ ของแห้ง อา
แทนที่เราจะส่งแบบเป็นล็อตใหญ่ๆเป็นถุงใหญ่ๆนะคะ
ครับ อืม
อันนั้นก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งอันนั้นก็คือจะส่งไปที่โรงพยาบาลวังน้ำเย็นโรงพยาบาลเจ้าพระยาภูเบศรเพื่อไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ยาต่างๆเราก็จะมีสมุนไพรบางตัวที่มันถูกขึ้นทะเบียนว่าเป็นสมุนไพรที่เป็นประเภทอาหาร
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
อย่างเช่นดาวเรืองอย่างเงี้ยค่ะหรืออัญชันนะคะซึ่งก็จะสะดวกสำหรับคนที่แบบอยากจะไป
อืม อืม อืม
ทำสีผสมอาหารหรือทำน้ำอัญชัน
ครับ อืม
ทานเพื่อสุขภาพนะคะก็ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่านะคะเราเปลี่ยนแพคเกจิ้งแล้วก็มีการทำตลาด
อืม ครับ ครับ
นะคะก็คือมีที่นี่ก็จะเปิดเป็นศูนย์นะคะจำหน่ายก็คือถ้าเป็นช่วง
อืม
ยังไม่ใช่ช่วงฤดูการท่องเที่ยวนะคะก็จะเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์
อืม อืม
นะคะก็แปดโมงถึงแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
อืม อืม อืม
นะคะก็มาสาสามารถมาซื้อได้ที่ชุมชนนะคะแล้วก็
อืม
มีเพจ Facebook นะคะสยามเฮิร์บสมุนไพรทับทิมสยามศูนย์ห้า
ครับ อืม ครับ
ซึ่งให้ทุกคนเข้ามาติดตามกิจกรรม
อืมอืม
ของวิสาหกิจแล้วก็เป็นช่องทางในการสั่งซื้อ
อืม อืมครับ
ผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจได้ค่ะ
อืม ครับ แล้วอย่าง อย่างคนที่เขาจะมาที่ศูนย์ทับทิมสยาม ศูนย์ห้า แห่งนี้นะครับ เขามาดูงานแล้วก็กิจกรรมต่างๆ ตรงนี้อยากให้พี่ได้พูดหน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ ก็ที่นี่ค่ะเรารับเป็นศูนย์ศึกษาดูงานนะคะก็แล้วแต่คณะเลยค่ะว่าอยากจะมาดูหรือว่าศึกษาเรื่องอะไรเราเรามีให้หมดตั้งแต่กระบวนการการปลูก
อืม อืม อืมครับ อืม อืม
กระบวนการการบริหารจัดการกลุ่มหรือแม้แต่การทำผลิตภัณฑ์
อืม อืม
ในบางตัวนะคะอย่างเช่นลูกประคบ
อืม
นะคะเราก็มีการสอนหรือสาธิตขึ้นอยู่กับว่า
อืม
คณะไหนอยากได้แบบไหนก็คือที่สามารถให้
อืม ครับ
ความรู้ได้
อืม
ในในทุกช่วงนะคะคือตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็
อืม ครับ อืม
ปลายน้ำใช่ค่ะแล้วก็ช่วงปลายปีของทุกปีนะคะที่นี่ก็จะเป็นฤดูการท่องเที่ยว
ปลายน้ำนะครับอืม อืม ครับ อืม
นะคะก็จะเปิดเป็น ท่องเที่ยวทุ่งเก๊กฮวยนะคะอันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบสมุนไพรที่เป็นจุดเด่นของเราเลยนะคะในเรื่องของการ
อืม ครับ อืม
ปลูกเก๊กฮวยได้นะคะ
อืม
ก็คือเก๊กฮวยไม่ได้มีแค่
อืม
ภาคเหนือ
แค่ภาคเหนืออืม
อ่ะสระแก้วนะคะ
ครับ
ตะวันภาคตะวันออกนะคะหมู่บ้านนี้สามารถปลูกได้นะคะก็เป็นเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับชุมชนนะคะก็จะมีคนเข้ามาเที่ยว
อืม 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 ครับ
เข้ามาเที่ยวก็จะเข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์หรือ
อืม
พืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านในพื้นที่โครงการนะคะที่มีไม่ไม่ได้มีแค่ที่นี่ไม่ได้มีดีแค่สมุนไพร
อืม ครับ อืม
ยังมีอย่างอื่นด้วยนะคะอย่างอย่างช่วงปลายปีก็จะมีทุ่งดอกไม้มีทุ่งเก๊กฮวยมีสวนพุทรานมสดนะคะมีผักปลอดสารพิษนะคะก็จะเป็นช่วงที่หนาวๆหน่อยนะคะทุกคนก็อาจจะแบบมีลานกางเต็นท์ให้บริการนะคะสำหรับ
อืม อา ครับ อืม อืมครับ ครับผม อืม
ชุมชนชุมชนนะคะที่เขาพัฒนาตัวเองนะคะ
ชุมชน อา ครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
อืม
ก็มีให้บริการหลากหลาย
ครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่มาที่ ทับทิมสยาม ศูนย์ห้า แห่งนี้นะครับ เขามาได้ตลอดทั้งปีนะฮะเพราะว่าเรามาศึกษาในเรื่องของสมุนไพร
ได้ตลอดทั้งปี
ในเรื่องของ
ค่ะ
อ่า อาชีพต่างๆของคนในชุมชนแห่งนี้นะครับมาศึกษาเรียนรู้นะครับใน
ได้ค่ะ
อ่า ถิ่นฐาน อ่า ของชุมชนแห่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็นำกลับไปต่อยอดได้นะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการนำสมุนไพรเนี่ยไปอบในโรงตากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเพื่อพลังงานที่ยั่งยืนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ลดมลพิษทางอากาศอีกด้วยนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ที่ได้ส่งเสริมให้กับคนในชุมชนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ต่อยอดไปในหลายๆด้านด้วยตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่รัตนามากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ได้เป็นเจ้าหน้าที่แห่งนี้ได้ให้คำแนะนำต่างๆนะครับ เพื่อใครที่สนใจเนี่ยก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ที่ โครงการทับทิมสยาม ศูนย์ห้า อันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ในวันนี้นะครับก็หมดเวลาของรายการแล้วนะครับ ผมสองคนนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็โครงการหมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์ห้านะคะเป็นโครงการพระราชดำรินะคะซึ่งมีโครงการศึกษาและพัฒนาสมุนไพรเพื่อการวิจัยนะคะ เข้ามาอยู่ในพื้นที่โครงการเพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านในพื้นที่นะคะรู้จักการใช้สมุนไพรในการดูแลรักษาสุขภาพตนเองนะคะแล้วก็ต่อยอดมาเป็นอาชีพเสริมนะคะในเรื่องของการปลูกสมุนไพรที่นี่จะปลูกสมุนไพรแบบมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ไอโฟมนะคะก็จะเป็นการ ปลูกสมุนไพรที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะก็ เพื่อคุณภาพของสมุนไพรที่ดีนะคะปลูกเสร็จนะคะก็จะมีกระบวนการการแปรรูปนะคะก็ที่นี่ก็จะมีเป็นอาคารแปรรูปนะคะเหมือนเป็นโรงงานเล็กๆของคนในชุมชนนะคะที่ปลูกเสร็จก็นำสมุนไพรมาส่งนะคะเพื่อที่กลุ่มก็จะได้มีการทำความสะอาดล้างหั่นนะคะแล้วก็เข้าโรงตาก ซึ่งเป็นโรงตากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะก็ทำทำเป็นวัตถุดิบสมุนไพรที่เป็นสมุนไพรชิ้นแห้งนะคะให้กับโรงพยาบาลวังน้ำเย็นแล้วก็โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเอาไปผลิตเป็นยาสมุนไพรต่อไปค่ะเป็นการสร้างอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกการแปรรูปแล้วก็การ ต่อยอดในเรื่องของการทำเป็นผลิตภัณฑ์นะคะของที่นี่นะคะก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับ งานโครงการที่มาส่งเสริมนะคะให้ชาวบ้านมีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
ดีดี เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
เดินตามรอยเท้าของพ่อหลวงที่มี
อยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างพอดี เมืองไทยดีดีอเมืองไทยเมืองเกษตร
เมืองไทยดีดีอะเมืองไทยเมืองเกษตร
โอ้โห เมืองไทยเมืองเกษตร